อร่อย เจอรังผึ้งมิ้ม เดี๋ยวลอง อยู่ข้างบน รังกำลังสวยๆเลย เดี๋ยวลองเอามาชิมกันรสชาติเป็นไงวันนี้ลองกินของหวานดูบ้าง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราชมเดี๋ยวพาไปเอา อยู่บนนู่นเดี๋ยวให้ดู อืม รังกำลังใส่นี่เลยรังใหญ่ด้วยเป้งๆเลย ดูเหมือนจะมีน้ำหวานอยู่ โอเคเดี๋ยวขอ เตรียมอุปกรณ์ก่อน เจอพอดีเจอหลายวันแล้ว นี่เห็นมันรังมันกำลังจะ ใหญ่กำลังจะหนีเลยเตรียมอุปกรณ์มานี่มี กันกันละกอวันนี้ใช้วิชาวิชาตีใหญ่ก่อน บางคนก็อาจจะมีรอยแปดวิธีรอยเก้าวิธีอะไรเรื่องของเขาเดี๋ยวเราเอาวิธีนี้เดี๋ยวลองดู ยายาสูบยาสูบ พันยาพัน ม้วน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  ม้วนใส่แล้วเป่า ลองดูจะได้ผลไหม แต่วิธีคนเก่าคนแก่คนโบราณก็แนะนำมาเนี่ยถ้า เอาไฟเผานะกลัวมันจะตายอย่างเงี้ยไล่เราไล่อย่างเดียวไล่ไม่ให้นี่เฉย การไอเปลือกมะพร้าวก็ได้ มันควันจะหลายแต่ว่า นี่เราเอา เอายายาพันดีกว่า ไล่เฉยๆเราไม่ได้ฆ่ามันไม่ได้ฆ่า เราลองดู หนีรังเนี่ยนะ กำลังจะ กำลังจะใส่น้ำเลย ไม่มีน้ำหวานหรอก มีน้ำหวาน ไม่มีน้ำหวานแต่ว่ากำลังจะใส่เพิ่งมาอยู่มั้งนี่ รังไม่ค่อย กำลังมีตัว เห็นไหม กำลังมีตัวอ่อน ไม่มีน้ำหวานยังไม่มีน้ำหวาน มาเร็วไปหน่อย ลองชิม สดๆเลย โอ้มีน้ำเลย อร่อย กันนะ เราไม่ตัวนะ ตัวอ่อนนะ กินสดๆเลย อืม อืม เอาปุ๊บกิน อืมอร่อย มีตัว อืม เรากินของหวานหรือเปล่ากินของเปรี้ยวผมหลายแล้ว แต่น้ำหวานไม่ค่อยมี ที่จัดคือเก่า น้ำหวานไม่ค่อยมี มันจะตัวอ่อน เนาะ